กล่าวถึงลูกชายเจ้ามักสวรรค์ของพ่อแม่ อาการเจ็บนับมื้อซวย อาการป่วยนับมื้อแย่ หาทางแก้แม่นบ่มี สิ้นละน้อบัดนี้นับมื้อห่างทำเป็น เพราะว่าเวรนำทัน มัจจุกรรมนำพอ น้ำตาคลอเต็มเบ้า น้ำตาคลอเต็มเบ้า ชีวิตโตยังยาวบ่น่าเลยสิตายง่าย สิตายง่าย พยายามครับ
อยากให้พี่น้องได้ฮู้จักลึกนิดนึงครับ อันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังการสอนนางเอกหมอลำ <coughs> การสอน ครับผม การร้องเพลง การรำแต่งเพลงของคณะปฐมบันเทิงศิลป์อีกท่านหนึ่ง ซึ่งอันในสมาชิกในปฐมสิฮู้จักเบิด แล้วก็ให้ความเคารพนับถืออาจารย์ผู้นี้มาตลอด เพราะว่าเพลงหลายๆ เพลงอาจารย์ก็ได้แต่งให้วงปฐม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรม ประเพณี บายศรีจั่งซี้ อาจารย์สิเป็นผู้แนะนำ เป็นผู้บอก
ครับ
ครับ อันนี้เลยอยากบอกให้พี่น้อง
ย้านเขาบ่ได้คือเจ้าของมักไหมครับ น้ำเพชรอุทุมพร
อ๋อ น้ำเพชรนางเอกน้ำเพชรนี่เพลงหยังก่อนที่
ครับ เพลงอัญเชิญธรณี อัญเชิญแม่ธรณี
ครับ ที่อันหยังก่อนเพิ่นว่าเพิ่นร้องขึ้นทีแรก
ที่เพิ่นร้องขึ้นทีแรก
บาย อิหยังก่อนเนาะ
เทวาไทยธรณีอันสูงค่า ลาผลมากไม้หวานข้าวพร้อมคู่สุแนว
นี่ครับ ผมเห็นว่า เอ้า ทำนองนี่ อาจารย์บอกแบบนี้ปุ๊บ ผมคิดเห็น เอ้า น้ำเพชรเอาไปจากนี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์ แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่ง โลกที่มีแต่เสียงร้อง เสียงลำ เสียงพิณ โลกของเผิ่งสินำหาครูบาอาจารย์ที่เคยโด่งดังในอดีต แล้วก็เป็นบุคคลที่มีความสามารถความรู้เก่งครับ มื้อนี้เป็นบุญวาสนาหลายที่อาจารย์เพิ่น <laughs> อนุญาตให้มา โทรถามมันว่าอยู่บ่อาจารย์ อยู่ท่าน ขออนุญาตรบกวนได้บ่ท่าน มาได้อยู่ท่าน
ครับ
ครับ ก่อนอื่นขอสวัสดี ขอบพระคุณอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ไพบูลย์เนาะครับ
ไพบูลย์ครับผม
ไพบูลย์แต่ก่อนนี่คนสิฮู้จักในอาจารย์ไพบูลย์
ครับ คือแต่ก่อนนี่ลำอยู่แก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ เป็นพระเอกแก่นนครบันเทิงศิลป์เนาะ
ครับ
คนสิฮู้จักว่าชื่อว่าไพบูลย์น้อยเมืองขอนแก่น อ๋อ ครับ ซึ่งผู้ตั้งชื่อให้คืออาจารย์บุญโฮม อาจารย์บุญโฮมครับ
อ๋อ
อาจารย์บุญโฮมผู้ที่ลำเป็นพ่อเศรษฐีอดุลครับผม ที่ลำเป็นหัวสั้นๆ นะครับ
โอ้ เศรษฐีขี้ถี่แม่นบ่ครับ
เศรษฐีขี้ถี่ครับ
โอ้ ครับ บัดนี้ผมเลยนำมาหาอาจารย์ว่า <laughs> ไห้บ่น้อท่าน
ไห้อีหยัง
ไห้กลอนลำ
ไห้ ไห้เงือกๆ นี่บ่
ไห้กลอนลำ ผมอยากฟังลำรุ่นเก่าๆ เลยครับ แต่ก่อนมันดังอีหลีเลย ครับ แก่นนครบันเทิงศิลป์ฮอตอีหลี เศรษฐีขี้ถี่ ช่วงนั้นอำเภอสีชมพูบ้านผมก็เคยไปลำอยู่ในแก่นนคร
ครับ
จำได้อยู่
ไปลำทั่วภาคอีสานก็ว่าได้
ดังแฮงอีหลี แต่ก่อนบ่มีผู้ใด บ่มีไผเกินแก่นนครบันเทิงศิลป์
แม่นครับ
บ้านผือเฮานี่สิมีแก่นนครบันเทิงศิลป์
ครับผม
ปฐมบันเทิงศิลป์ ประยูร
ครับ
ประยูรบันเทิงศิลป์เนาะ
ประยูรรุ่งเรืองศิลป์
รุ่งเรืองศิลป์เนาะ โอ้ บันเทิงศิลป์นี่อยู่ศรีบุญเรือง
ครับผม
อาจารย์ ตอนนี้อาจารย์อยู่บ้าน <clears throat> อันนี้เขาเอิ้นบ้าน
เขาเอิ้นบ้านโนนงามโนนพยอมครับ
อ๋อ โนนพยอม
ครับ
อำเภอ
อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ
โกสุมมันบุงลิงเนาะอาจารย์
บุงลิงครับ เฉพาะหน้าอาจารย์คือลิงบ่
หน้าผมนี่คือ
เอาสิ
ขออนุญาตถามอาจารย์ นั่นอยู่กับแก่นนครจักปีครับ
อยู่นำแก่นนครตั้งอายุ 16 โอ้ หลายปีอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าปีครับ
อยู่
20 ปี ประมาณ 20 ปีได้อยู่มั้ง
อ๋อ เล่นเป็นหยังครับที่แรก
ตอนแรกเล่นเป็นคอนวอยกันครับ
คือกันกับผม ผม
ตอนแรกเป็นคอนวอยครับผม แล้วก็มาเป็นแดนเซอร์ครับ เป็นแดนเซอร์แล้วก็มาเป็นนักร้อง
โอ้
ครับผม นักร้อง แล้วก็เล่นตลก
ตลกก็เล่นบ่
เล่นตลกก็เคยเล่นครับผม นำแม่แตนครับ แม่แตนคือสมัยก่อนแม่แตนลาวบอกว่า
โอ้
ผู้ใดครับ
ตั้งแต่รุ่นอาจารย์แตนพุ้นบ่ครับ
แม่น แม่นครับผม โอ้ แม่แตนนี่เป็นแม่ฮักผม เพิ่นสิบอกว่า หำ เล่นตลกได้บ่ แต่ว่าใจเจ้าของเนี่ยบ่อยากเล่นตลกเด้
เออ
อยากลำเป็นพระเอก
จุดมุ่งหมาย
จุดมุ่งหมายคืออยากลำเป็นพระเอก แต่ว่าได้ครับ บ่ค่อยหือ ผู้ใดเพิ่นบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้หมด ก็เฮ็ดหมด ว่าแต่เพิ่นสอนก็คือมัก
โอ้
มักหมอลำนะครับ
เล่นตลกก็เล่น
ครับ
บาดเฮ็ดจั่งใดจั่งได้ขึ้นเป็นพระเอกอาจารย์ทีแรก
ขึ้นเป็นพระเอกบ่ครับ ตอนแรกเพิ่นก็เห็นร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงได้ พ่อใหญ่บุญโฮมเพิ่นก็เลยว่า คันร้องเพลงได้นี่ก็สิลำได้ที่พ่อว่า เอามาหัดลำก็ดู ตอนแรกผมเป็นกุมารก่อนนี่ครับ
โอ้
ลำเป็นกุมารก่อน ลำเป็นลูกของพระเอก
นี่คือ <coughs> อันดับ
อันดับ
อันดับขั้นของอันนักแสดง
ขั้นของนักแสดง
พระเอกครับ
ครับ พระเอกครับ
คืออย่างผมนี่ อยากตีกลองแต่ว่า
ครับ
บ่มีตำแหน่งสิเฮ็ดให้เต้น
ครับ แม่น
คอนวอยเฮ็ดไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
ครับ แต่ของผมนี่ก็เป็นกุมาร เป็นกุมารในใจก็แล้วว่า มื้อหนึ่งละกูต้องเป็นพระเอกให้ได้จังซี่นะ
อ๋อ มันมีความมุ่งหวัง ความตั้งใจ
ครับ ความตั้งใจครับผม
ผู้ใดว่าอันความตั้งใจบ่สำเร็จนี่ผมบ่เชื่อเลย เพราะว่าเฮามุ่งอยู่จุดนั้นมันต้องไปได้เนาะอาจารย์
แม่น แม่นครับ คันเฮาตั้งเป้าไว้วิ่งชน
ครับ
มันก็สิสำเร็จครับ
ครับ
คันตั้งเป้าไว้บ่วิ่งชน จะบ่มีมื้อสำเร็จ
ครับ แม่นอยู่ ตั้งเป้าไว้ก็นอนทับก็อยู่หั่นล่ะ
อยู่หั่นครับ
บ่ย่างก็อยู่หั่น
ครับ ความพยายามครับ
อยากให้พี่น้องได้ฮู้จักลึกนิดนึงครับ อันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังการสอนนางเอกหมอลำ <coughs> การสอน ครับ การร้องเพลง การลำแต่งเพลงของคณะปฐมบันเทิงศิลป์อีกท่านหนึ่ง ซึ่งอันในสมาชิกในปฐมสิฮู้จักเบิด แล้วก็ให้ความเคารพนับถืออาจารย์ผู้นี้มาตลอด เพราะว่าเพลงหลายๆ เพลงอาจารย์ก็ได้แต่งให้วงปฐม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรม ประเพณี บายศรีจั่งซี้ อาจารย์สิเป็นผู้แนะนำ เป็นผู้บอก
ครับ
ครับ อันนี้เลยอยากบอกให้พี่น้องฮู้ มามื้อนี้บ่มาหยังนี่ จะให้เล่าให้ฟัง
นั่น โอ้ บ่ได้ลำหลายปีแล้ว สิถืกคีย์บ่เนาะพ่อครับอาจารย์
ผมยังเงือดอยู่เลยอาจารย์นั่น ไปสอนเด็กน้อยผู้หญิงกันเนาะ ในลำในประถมนี่
ครับ
เสียงอาจารย์ใส่ ดันใส่เสียงผู้หญิงมันบ่ธรรมดาครับ
ก็ย้านเขาบ่ได้คือเจ้าของมักไหมครับ น้ำเพชรอุทุมพร
อ๋อ น้ำเพชรนางเอกน้ำเพชรนี่เพลงหยังก่อนที่
ครับ เพลงอัญเชิญธรณี อัญเชิญแม่ธรณี
ครับ ที่อันหยังก่อนเพิ่นว่าเพิ่นร้องขึ้นทีแรก
ที่เพิ่นร้องขึ้นทีแรก
ได้อีหยังก่อนเนาะ
เทวาไทยธรณีอันสูงค่า พลาผลมากมาย หวานข้าวพร้อมคู่สุเนว
นี่ครับ ผมเห็นว่า เอ้า ทำนองนี่อาจารย์บอกแบบนี้ปุ๊บ ผมคิดเห็น เอ้า น้ำเพชรเอาไปจากนี้
ครับ
สอนผู้หญิงผู้ชาย คันแม่นผมมีความสามารถคืออย่างอาจารย์ ฝ่ายนี่ผมสิเขียนหนวด ฝ่ายนี่ผมสิทาแป้ง ทาลิปสติก <laughs> ผมสิรำสองอย่างสองเสียง
แม่นละ
ครับ แต่ว่ามันเป็นแต่เปลืองเสียงเนาะ
มันเป็นแต่ โอ้ เจ็บคอครับ
เจ็บคอครับ มันได้โกง
ครับ มันได้โกงคอร้องเนาะ
สิขออนุญาตให้อาจารย์เมตตาลำอันกลอนที่ว่าอาจารย์เคยลำมาครับ กับกลอน อ๋อ กับกลอนหยังก่อน อยู่เศรษฐีขี้ถี่
กลอนโศก กลอนตาย
กลอนโศก บ่ครับ ครับ กลอนตาย
กลอนมัฆวานตายเนาะ
ครับ เอากลอนของอาจารย์
เอากลอนกลางก่อนเนาะ กลอนธรรมดาก่อน เป็นครั้งแรกที่ผมลำใส่พิณเด้
แม่นบ่อาจารย์
แต่กี้ผมเคยลำใส่แคนกับใส่ซอกับใส่คีย์บอร์ด แต่อันนี้นับว่าเป็นวาสนาผมคือกันเด้ครับ
วาสนาพิณผมเนี่ยได้ดีใส่อาจารย์
เพราะว่าผมบ่เคยลำใส่พิณเลยตั้งเกิดมาครับ
แต่ว่าผมก็ตั้งให้ซีไมเนอร์นะครับ
ซีไมเนอร์เนาะ
ลองมาหน่อยอาจารย์เนาะ
จักสิไหลบ่ไหลเนาะครับเนาะ
<laughs> ไหลขอให้เป็นยอดวิวครับอาจารย์ กับเงินทอง <laughs> เสียงบ่ให้ไหลก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
บ่ได้ลำหลายปีแล้วเด้ เป็น 10 ปีแล้ว ครับผมมีแต่สอน สอนเด็กน้อย สอนเด็กน้อยลำซื่อๆ แต่บ่ได้ลำเป็นจริงเป็นจังนะครับ บ่ได้ลำตั้งแต่เซาลำจากแก่นนครมาก็บ่ค่อยได้ไปลำไส
ผมได้ยินทูลชัยว่าไปพ้ออาจารย์อยู่คณะ ขออนุญาตเอ่ยชื่ออาจารย์ไหมไทยแม่นบ่ครับ
ครับผม ถ้าได้มีโอกาสแนะนำลูก
โอ้
อยู่ครับ
ทูลชัยน่ะบ่
ทูลชัยครับ
ทูลชัยอาจารย์ก็เป็นผู้บอกทำนองลำแม่นบ่
ครับ ก็บอกทำนองลำว่าลำจั่งซี้เด้อลูกเด้อ มันจั่งสิไหล มันจึงบ่ไหล อ๋อ มันสิมีคลื่นเสียงขึ้นลงต่ำสูงเด้อ จั่งซี้นะครับ หม่องเล่นหม่องหยังก็บ่ให้เล่นหลาย มันงานมันหยังก็บ่ม่วนจั่งซี้ล่ะครับ
อาจารย์เฮ็ดจั่งใดจั่งลำเป็นทีแรกครับ ไปนั่งแบบใด นั่งฟัง
ตอนแรกนี่ผมไปเบิ่งไอ้สมบัติดาวสยามเนาะ เพิ่นเป็นพระเอกแก่นนครเนาะ เก่าเนาะ
ครับ
กับไอ้อดุลรัตน์ เพชรสังหารเนาะ มัก เขาเจ้ามักสองคน มักทั้งสองคนล่ะ ผมดึงผ้าฉากเด้ ผมดึงฉาก เป็นคนดึงฉาก ครับผม ดึงฉากก็ไปจอบเบิ่งฟัง ผมก็สิค้างไหมครับ
อ๋อ
เขาเจ้าลำเจ้าของค้างไหม
โอ้ ค้างนำเขาเจ้า
ค้างนำเขาเจ้า ค้างแบบไหนติ มันสิเป็น นี่จั่งซี้ครับ
ไต่บันไดเสียง
ไต่บันไดเสียงขึ้นลง คลื่นเสียง เล่นเสียง แก่นนครเพิ่นสิมักกับรัตนศิลป์คล้ายๆ กันเนาะ
โอ้
ก็สิ ก็สิ นำเพิ่นจั่งซี้ โอ้ หัวจั่งซี้ล่ะครับ <laughs> คอจั่งซี้ล่ะครับ
ลองมาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม กิตติโลเลิศล้ำ มหาเดชเตโช มหาอันสูงสุด ยอดจันทร์ประกายแก้ว สัจธรรมสูญสิ้นปัตตภีภายหลัง โอ้ย มนุษย์โลกเห็นสว่าง เห็นหนทางปองแป้ว คือแก้วนอที่คุณ สัตว์โลกบ่เกิดวุ่น ยังอบอุ่นไว้คำสอนของบวรศาสดา แห่งพระสัมมาเจ้า รู้หนักเบาหนาตื่น สิ่งใดผิดบ่ฝืนกระทำให้เสียทาง กระทำตามท่านว่า แฟนศรัทธาอย่าละล้าง ของธรรมท่านได้สั่งมา คนอยู่ใต้ลุ่มฟ้า อาศัยอยู่นำกันเอาพระธรรมเป็นของวัด บ่อนปฏิบัติรวม บ่อนใดคนโฮมนั้น มีกฎหมายวินัยระเบียบไว้ให้ทำอยู่ คือจั่งแฟนผู้อักหมู่ คณะญาติพี่น้อง มาฟังร้องแอวลำ เหลียวไปเบิ่งแฟนทุกกรรม มีระเบียบในการฟัง มีพลังใจจริง สมว่าคนเจริญแล้ว มาจากแถวเหนือใต้ หรือว่าบ้านไกลไกล ดูใจนั้นสัมพันธ์ต่อ มีอาลีเกื้อก่อ ไมตรีจิตผูกมั่น ผมเจียรวมว่าต่อกัน เวลานี้ พอฟังบ่ครับอาจารย์
ขนลุก ขนลุก โอ้ ผมอยากรำเป็นเนี่ย อาจารย์รำแบบนี้
แม่นบ่
เพลงใดหนอ <laughs> คือเฒ่าอะไรก็จีบซีเรียส
โอ้ บ่ทันได้เฒ่าครับ
เวลามีหน้าที่ตัง <laughs> อยากว่า คันว่านำก้นสิ ผมพอว่าได้อยู่ แต่ว่าโดนไปก็ลืมไปในวัน
แม่นบ่ครับ
ลืมทำนองสังวาส
อันนี้ของผมกะบางอย่างกะขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อที่บ่รู้คือกันว่า มันสิเป็นขอนแก่นเลยบ่ หรือสิเป็นชุมแพบ่ เพราะว่าผมก็สิมักทั้งสองทำนอง ก็เลยเอามาเป็น
เอามาร่วมกัน
เอามาร่วมกัน ให้มันเป็นทำนองเจ้าของ
โอ้ อาจารย์คิดขึ้นเองบ่ครับทำนอง
ครับผม ประมาณนี้ครับผม มันก็เลยเป็นบ่คือของผู้ใด ก็สิเป็นของผมจังซี่นะครับ แม่นผมสอนก็อาจจะเป็นประมาณนี้ ครับ จังซี่นะครับ
อ๋อ สิออกนี่เนาะ
ครับ ประมาณนี้จังซี่นะครับ คันแม่นสอนผู้หญิงก็สิเป็นแบบสไตล์ของผมจังซี่นะครับ อาจจะบ่ขอนแก่นจ๋า ชุมแพจ๋า อาจจะเป็นกลางๆ จังซี่นะครับ
ระหว่าง เข้ามาโกสุมนำ
ครับผม เพราะว่าเงินค่ารถ คันนี้มาขอนแก่นจังซี่ก็
ค่ารถบ่ฮอด
ค่ารถบ่ฮอด
ครับ คันสิไปชุมแพก็
ค่ารถบ่ฮอด
ก็เลยอยู่ช่วงนี้แหละ
ก็เลยอยู่ช่วงนี้ครับ
ช่วงปิ้งไก่ภูเวียงนี่เนาะอาจารย์
แม่น ช่วงได้พักกินข้าวในเข้าห้องน้ำห้องในจังซี่ครับ
บัดนี้ที่อาจารย์นั่นที่ว่ากลอนหยังกองหัน กลอนเป็นกลอนโศก
กลอนโศกของมัฆวานบ่ครับ
มัฆวานนี่เป็นของแก่นนครเลย
ของแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ อันนี้มักหลาย เห็นอ้ายเพิ่นลำกะค้างนำคือกัน กะจำได้ครับผม
โศกแม่นบ่ครับ
โศกครับ
พี่น้องครับ เตรียมเสียมครับ โศกบัดนี้
เอาเสียลำโศกอีกติ
กลอนหนึ่งอาจารย์ กลอนหนึ่ง
เอาอีกกลอนหนึ่งบ่
ต้องมีซื่นน่ะ ต้องมีโศกนำตัว เพราะว่ารุ่นหลังก็สิได้เบิ่งว่า โอ้ เพิ่นโศก เพิ่นโศกแบบนี้ นี่ลำเปิดตัวเปิดแบบนี้จังซี่นะ มาฮอดปานนี้
จำได้หมดบ่หมดก็
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ
ครับ เพราะเป็น
เพราะว่ามันโดนเนาะครับ
เพราะเป็นสังเขป เพราะเป็นแนวทางว่า <coughs> โอ้ โศกสมัยก่อนเพิ่นโศกแบบนี้ คนตั้งใจฟังในสมัยก่อน
ครับ
บ่มีว่าเต้ยเต้ยได้สมัยก่อน
บ่ค่อยมีครับ
บ่มีครับ
โศกขึ้นมาปุ๊บได้เงินหลายกว่าตอนเต้ย
แม่นอีหลี
สมัยตะกี้ผมลำ
ห่าเทื่อผมนั่งเบิ่ง ก้มหน้าเลยเบิ่งลำโศก บ่แม่นหยังเด้ เขาเจ้าคือว่าโศกคักแท้ อยาก
ครับ
คันสิไห้ก็อยากอายผู้สาวนะ
ผู้ก่อนเนาะครับ ว่าผู้อาจารย์สอนนั่นว่า คันหมอลำลำโศก คันคนบ่ไห้แสดงลำบ่เป็น
อ๋อ
ก็เลยแต่ว่าของผมก็บ่ได้ฮอดขนาดนั้นดอก ก็พอลำได้ จักสิม่วนบ่ม่วน จั่งฟังเบิ่งก็ได้ครับ
ม่วนครับ ม่วนครับ โศก โศก พี่น้อง โศก ฟังกลอนโศกจาก
ก็อาจจะบ่ อาจบ่คือหน้าเวทีปานใดเนาะ เพราะเฮาลำเนาะประมาณซื่อๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับ กล่าวถึงลูกชายเจ้า มัฆวานของพ่อแม่ อาการเจ็บนับมื้อซวย อาการป่วยนับมื้อแย่ หาทางแก้แม่นบ่มี สิ้นละโน บัดนี้นับมื้อห่างตามเป็น เพราะว่าเวรนำทัน มัจจุกรรมนำพอ น้ำตาคลอเต็มเบ้า น้ำตาคลอเต็มเบ้า ชีวิตโตยังยาวบ่น่าเลยสิตายง่าย สิตายง่าย เสียดายเด้ ลูกผู้ชายกำลังบวชสืบสร้าง แทนข้าวค่าน้ำนม เสียดายเนียมและอม บุปผาชาติอยู่ในสวน เสียดายของทั้งมวล สิด่วนไกลไหลเยิน เงินเอ่ยเงินสร้างบ่ซื้อ เงินเอ่ยเงินสร้างบ่ซื้อ ความตายได้แน่นอน มีค่าเท่านั้นโน จนค่าเท่านั้นแล้ว แน่วแน่ได้เจียตาย บ่ว่านายหรือเจ้า หรือพระสงฆ์ทรงคุณค่า เป็นชาวไร่ชาวนากสิกรต่ำต้อย บ่มีมุงบ่มีงง ต่อจากนี้ก็สินอนแนวเติบนิ่ง ต่อจากนี้ก็สินอนแนบนิ่ง คนสินิ่งบ่จักหัว สิตีบ่จักเจ็บ จีไฟบ่จักฮ้อน อ่อนซ้อนเด้ง ยินแต่บิดาคอย เสียงวอยวอย ปานนกเขามันอ่าน ความซื่อว่าสงสาร ความซื่อว่าสงสาร แจกให้กันบ่ได้ ให้ก็ได้ต่อให้ อาลัยอ้ายนายมนุษย์ ว่าตัวเอ๋ย เวรกรรมต้องจำจาก จำต้องพรากจากพ่อแม่เคยถนอม ยิ่งคิดไปหัวใจยิ่งตมตรอม บุญไม่พร้อมต้องจำยอมกับความตาย เสียดายหลายชีวิตข้อย เป็นบ่าวพลอยกำลังแต่ง จำต้องแยงสู่โลกหน้า เพราะบุญข้าบ่สูง ตลอดวันยันคง ตลอดวันย่านลุงแจ้งฮวงเฟิงสาย อาการเป็นปานตาย แล้วส่วนตนกะพ้นอ่อน ดวงวิญญาณลอยจากร่าง ดวงวิญญาณลอยจากร่าง ด้วยอาการสงบเงียบ เอิ้นสั่งไผก็บ่ได้ เอิ้นสั่งไผก็บ่ได้ ใจขาดหมอย ละเมื่อยลง นี่นา ม่วนบ่ครับพี่น้อง
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับ พอฟังบ่ครับอาจารย์
ม่วนไป
บ่ได้ลำหลายปีแล้ว
ป๊าด ขนาดบ่ได้ลำเลยเนาะ โอ้ อัน
ของสั้น
ในก่อนเพิ่นจะเอาเงินก่อนเรื่องเศรษฐีแม่นบ่ครับ เศรษฐี
ครับผม อันนี้เรื่องเศรษฐีขี้ถี่ครับ ตอนมัฆวานตายล่ะ
มัฆวานนี่เป็น
เป็นลูกของย่าแม่พูนทรัพย์กับพ่ออดุล
เป็นลูกของเศรษฐีแม่นบ่
เป็นลูกของเศรษฐี แต่ว่าแม่นั่นขี้ถี่
โอ้
บ่พาลูกไปหาหมอ ลูกขอเงินไปหาหมอกะด่า ก็บอกว่า กินยาฝนไม้มันก็เซาดอกลูกหลา เพิ่นว่า
โอ้ อันบัดนี้ก็ต่อไปก็สิเอาข้าวไปส่งลูกอยู่ป่า
เอาข้าวไปส่งลูกอยู่ป่า ครับผม
โอ้ บาดลูกบ่ได้กิน
บาดลูกบ่ได้กินบัดนี้ คือลูกตายแล้ว ก็เลยว่า เหมือนคือสำนึกผิดนะครับ
โอ้ บัด
แล้วก็เลยออนซอนลูก ลูกบ่ได้อยู่นำ ลูกเป็นคนหาเงินให้ คิดฮอดลูกหลายก็เลยเอาข้าวไปส่งลูกอยู่ป่า
อยู่ป่าหม่อง
เป็นหยังคือเอาข้าวไปส่งลูกอยู่ป่า จักบ่
ครับ
คันเอาไปวัด วัดย้านพระกิน
<laughs>
ความขี้ถี่ของลาวน่ะ
โอ้
แม่ใหญ่พูนทรัพย์นั่นน่ะ
โอ้ ลาวบ่ฮู้จักเรื่อง
ลาวบ่ฮู้จัก
เรื่องศีลธรรมเลย
ศีลธรรม บาปบุญคุณโทษลาวบ่ฮู้จัก
แต่ว่าความยึดลูก คิดฮอดลูก
ครับ ความผูกพันหรือคำว่าเป็นแม่กับลูกเนี่ย คือความฮักลูกเนี่ยมันหลาย มันยิ่งใหญ่ครับผม ก็เลยบอกว่า ลูก เอาลูกไปฝังเลยครับ
โอ้ บ่เผา
ลาวบ่เผาเด้
โอ้ ฝัง
ครับ คันเผาบ่ได้ พระก็สิมามาติกา ก็สิได้เสียเงินอีก ลาวว่า ยามแม่เนี่ยว่า ลาวก็เลยเอาลูกไปฝัง
ฝังไว้
ฝังไว้
อยากให้ลูกกินข้าว
อยากให้ลูกกินข้าว บัดนี้ยามคิดฮอดว่า ตอนกินข้าวนำลูกก็คือมีความสุขแท้ บัดตอนนี้บ่มีแล้วก็เลยไห้กินข้าวบ่ลง ก็เลยไปกินข้าวนำลูก เอาให้ลูกกินพาหนึ่ง เจ้าของกินพาหนึ่ง
โอ้ย บัดตายแล้วจังทุ่ม
เทิงไห้เทิงกิน
คิดฮอดลูก
คิดฮอดลูกหลาย
ความผูกพัน
เนาะ ความผูกพัน ความฮักของแม่
ความฮักของแม่
โอ้ แต่กี้ดังคัก
อู้ ดังคักอีหลี เศรษฐีขี้ถี่ เศรษฐีขี้ถี่
ออนซอนหลาย ออนซอนคนเบิ่งครับ หนาตึ๊บ
หนา
แล้วก็บ่มีลูก
ไปอันเล่นสีชมพูตะกี้ ป๊าด คนจั่งใดมาหลายแท้ ผมก็บ่ฮู้จักเนาะ อันเนี้ยอยู่แต่ในไฮ่ในภู บ่ฮู้จักเรื่องวิทยุอิหยังนะ
ครับผม
มันไปเบิ่ง ป๊าด หมอลำคณะนี้คนมาหลาย อึมลืมมีมาเต็มคักอีหลีเด้
เดินวัดกว้างปานใดก็แม่นแคบ
ครับ แม่นอีหลี
ครับผม
นี่ครับ มันครูบาอาจารย์ อาจารย์ไพบูลย์น้อย เมืองขอนแก่น บ่น้อยล่ะครับ ผมว่า <laughs> คันลำรุ่นนี้แล้วบ่น้อย
อาจารย์ไพบูลย์น้อยเมืองขอนแก่น
เมืองขอนแก่น
ครับผม สมัยแต่กี้ครับ ในวงการเขาเจ้าสิรู้จักว่า ผมเป็น ชื่อว่าไพบูลย์น้อยเมืองขอนแก่น ครับผม
ผมก็หัวแต่ฮู้จักเบิ่งมาอยู่ปฐมได้ว่าอาจารย์เป็นผู้ลำอยู่หั่นพร้อม อยู่ที่นครครับ
แม่นบ่ครับ
แต่กี้ผมก็บ่ฮู้จัก บอกง่ายๆ ผมบ่กว้างเรื่องนี้มันเข้าไป ครับ พอมาอยู่นี่แล้วจั่งฮู้จัก ไปหั่นไปนี่จั่งฮู้จัก
มาพ้อ เอ้า ลาวลำเป็นตอนนี้
เอาล่ะ เขาจะว้าย ผู้นั้นแล้ว ครูบาอาจารย์ได้ตัวนั้น ผมก็เลยโทรหาอาจารย์
แม่นบ่ครับ
ครับ
ว่าอยู่ โอ้ โทรมาหาหยังน้อ พุ่นนะ ผมว่าก็ดีใจอยู่ครับ ว่า โอ้ ตลกมือหนึ่งของเมืองไทยมาหา โอ้ เฮ็ดจั่งใดอยู่
เนาะ สองมือเลยอาจารย์
โอ้ สองมือสิ ยังบ่ทันเหลือมือเดียว
ยังบ่เหลือมือเดียว แต่เหลือมือเดียวเนี่ยคือเบาหวานกิน
แม่นบ่ครับ ความหนักกับเบาหวานท่านได้มายามมันต่อ
เบาหวานมา ฮู้จักกับอาจารย์มาหลายปีกว่าบ่ฮู้จักว่าเพิ่นลำม่วนปานนี้ครับ ตั้งแต่อยู่ประถมมาผมก็เห็นอาจารย์มาแล้วเนาะ
ครับ หลายปีอยู่ครับ ครับ อยู่ประถมมาก็หลายปี
พอแต่มาฮู้จักเบิ่งช่วงนี้ล่ะ ช่วง 3-4 ปีขึ้นหลังนี่ล่ะว่าอาจารย์เป็นหมอลำ เอ้า แม่นผมว่ามัน
เซาลำแล้วผมก็บ่ค่อยลำไส ผมก็บ่ค่อยลำ นอกจากว่ามีเด็กน้อยบอกว่า พ่อมาสอนลำให้หนูแหน่ หนูอยากลำเด้อ หนูอยากลำ สอน
ผู้หญิงก็ได้
ผู้หญิงก็ลำ สอนลำได้ครับ ผู้หญิงก็สอนลำได้ครับ ผู้ชายก็สอนให้ได้ บ่คิดค่าสอนนี่ครับ เพราะว่าตอนแต่กี้คือเขาอยากเป็นหมอลำนี่ สมัยก่อนนี่ คนลางคนเขาเจ้าก็เอาค่าสอนเด้
แม่น แม่น
ครับ มีค่าครูค่าค่ายเพิ่น
โอ้ ครับ เพิ่นเลย ตัวนั้นเลยเป็นปมเพิ่นเลย
มันเลยเป็นปมมา อ้าว กูอยากลำเป็นพระเอก คือบ่มีผู้สอนให้แหน่ ก็มีพ่ออดุลสอนเนาะ พ่อแรงหัวสั่นสอนครูคนแรกครับผม แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์น้อย ลูซี่สตรีเหล็ก ตลก
สอนให้ลำ
สิริพรสมัยก่อนครับผม สอนลำให้ผม มีสองคน
ลูซี่สตรีเหล็ก
ครับ มีสองคนที่เป็นครูสอนผม
ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากมีลูกมีหลาน บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชาย มาหาครูบาอาจารย์ อาจารย์ไพบูลย์น้อยเมืองขอนแก่นมาครับ
ครับ
ติดต่อผ่านโลกของเผิ่งก็ได้สิมา
ครับ
เพิ่นสิสอนมาเฮ็ดนี่ละ มาอยู่นี่ละ แต่ก่อนคันซั่วสิลำได้เนาะอาจารย์เนาะว้าย
ครับ
มาสิได้ปล่อยง่าย
วาดจั่งซี้มันก็สอนครับ
ๆ วาด
วาด ยิ้ม ออกไป ย่างยืน สมัยก่อนเพิ่นสอนหมด
ตอนนี้ก็เสียงดีหลายคน
แต่ว่าเสียงดีหลายคน เด็กน้อยซุมนี้ก็ โอ้ เก่ง เก่ง ครับ เก่งครับ เก่งโดยตัวของเจ้าของเองก็หลาย
ครับ หลาย
ปลื้มคือกันครับ
บางคนก็สามารถฟีดเจ้าของขึ้นมาครับ
ปลื้มคือกันหลายๆคน นักแสดงเฮาหลายๆคนสิครับ
นักแสดงประถมนี่ ครับ บ่ธรรมดาแต่ละคน ปีนี้เก่งขนาดในปีนี้
ครับ
ผู้ใดมาขึ้นนี่ โอ้ย อันเดียวกันเลย
โอ้ เสียงดีหมดทุกคน
สุดยอด นั่งฟังอยู่ทางหลังมันสิ ป๊าด ปีนี้มาปังคักแท้แห่งประถม ปีทองอยู่ในปี 65
ครับ
วันนี้
คักอีหลี
งานก็คักวันนี้ พอลำแล้วปุ๊บ เจ้าภาพเขามาจ้างหลังเวที โอ้
มื้อนั้นอาจารย์ไปเล่นนำกะ โอ้ ญาติกันไหม
บ่แม่นสิเบิดละบ่
<laughs>
กฐิน
อันนั้นเจ้าภาพจังได๋คือญาติกันแนวนี้มัน ให้ผมเด้อ ให้ผมเด้อ
หามื้อนี้ผมเด้อ ครับ
เออ
ทั้งพ่อค้าทั้งนักจัดงานเขาเจ้าสิมา
ครับ
เขามา
ติดตามเบิ่งนะครับ พี่น้อง เพราะว่าปีนี้นะ โอ้ ฟังเบิ่งความใหญ่แล้วก็หลายๆอย่าง
ครับ หลายๆอย่างประกอบกันครับ
ประกอบกันหลายๆอย่าง
ปังแฮงอีหลีปีนี้
เด็กน้อยจังซี่ครับ โอ้ มีแต่ผู้หน้าตาดีๆ คุณภาพ
ครับ
มีแต่คุณภาพ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้ว อยากมีลูกมีหลานอยากมาร้องมาลำ ผู้หญิงผู้หญิง บ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ นักร้องผู้ชาย อาจารย์มันสอนให้ได้
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่บ้านฮักประถมพร้อมครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีความสุขกายสำบายใจ ร่ำรวยสุผู้สุคน พร้อมทั้งครูบาอาจารย์อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
ผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิเอาผัวแต่งล้านกว่า ส่วนอีอัวสิเอา